วันนี้นะครับพบกับ Ford Ranger สองจุดสอง Hi-Rider Double Cab ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ครับ Full Option มือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้นะครับกระจังหน้าเป็น Ford สวยๆนะครับผมตกแต่งด้วยสีเมทัลลิก มาพร้อมไฟตัดหมอกครับ ไฟหน้านะครับเป็น Multi Reflector มาพร้อมกับ Daytime ครับ ล้อแม็กนะครับเป็น สิบหก นิ้ว สีดำ ยางมิชลิน ปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมใช้งานเลยครับ คันนี้นะครับสติกเกอร์สวยรอบคันจากโรงงานเลยครับผมบังโคลนล้อกว้างๆเลยครับ มาพร้อมกับ roll bar หลังแต่งสวย กระบะท้ายนะครับใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ กันชนหลังเป็นโครเมียมครับ มาพร้อมไฟส่องบันไดหลัง ฝากระบะสวยนะครับ ไฟท้ายดวงใหญ่สว่างชัด เครื่องยนต์นะครับเป็น สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้าครับ ภายในนะครับพรีเมียมมือหนึ่งนะครับ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมใช้งานเลยครับคันนี้พวงมาลัยเป็นสี่ก้านหุ้มหนังสภาพดี ไมล์นะครับเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้น เครื่องเสียงนะครับ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth นะครับผม แอร์นะครับเป็นแอร์ปรับธรรมดาเย็นฉ่ำครับ Ranger คันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับผม มาพร้อมกระจกไฟฟ้ารอบคันครับ ภายในเบาะผ้าสีเทาสวยเนียนนะครับผม ห้องผู้โดยสารกว้าง สี่ ประตูขึ้นลงง่ายครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ใครสนใจนะครับติดต่อตามข้อมูลด้านบน หรือโทรสายด่วนหาเราได้เลยครับ